เฉลยแล้ว แมท ภีรนีย์ สงกรานต์ รักสั่นคลอนตามที่สงสัยกันจริงหรือไม่ ทำทุกคนจับตามองความสัมพันธ์สั่นคลอนหรือเปล่าระหว่างแมท ภีรนีย์ คงไทย และสงกรานต์ เตชะณรงค์ หลังจากที่สาวแมทโพสต์ไอจีสตอรี่กับข้อความเศร้าๆ คนไม่สวยก็ต้องทานข้าวคนเดียว คนไม่สวยก็ต้องคุมงานเอง เหนื่อยหน่อยนะ แชร์ข้อความจากหนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนไว้ว่า สัญญาณแห่งการจากลา แล้วแต่เลย คือคำที่น่ากลัวที่สุด เป็นคำพูดที่บ่งบอกความสัมพันธ์กำลังจะจบลง เพราะไม่ใส่ใจอีกต่อไปแล้ว ต่อมาเพจดังเจ๊มอย108โพสต์ว่า ใครลุ้นให้เขาเลิกกัน เสียใจด้วยค่ะ เกียมหอนเหอะ ตัวคนเดียวไม่ใช่ลำพัง แค่โยงไปที่คู่สาวแมท ภีรนีย์ สงกรานต์ ซึ่งล่าสุดเพจข่าวบันเทิงช่อง 8 โพสต์แจ้งว่า ทีมข่าวบันเทิงช่อง 8 ไปสืบเสาะมาแล้ว กับคู่ที่ชาวเน็ตสงสัยคือแมท ภีรนีย์กับสงกรานต์ เตชะณรงค์ หลังจากที่แมทโพสต์ตัดพ้อสัญญาณการจากลาต้องอยู่คนเดียว หลายคนก็นึกว่าทั้งคู่มีปัญหากันหรือเปล่า งานนี้ไม่ใช่จ้ะ ทั้งคู่ยังรักกันดี วันก่อนเพิ่งมีคนเห็นแมทพี่สงอยู่ด้วยกันเขาใหญ่ ตอนนี้ทั้งคู่กำลังเปิดร้านไอศกรีม โดยมีแมทคอยดูแลทุกอย่างให้นั่นเอง